ไปดูที่ปทุมธานีหน่อย เจ้าที่ตำรวจเองมีการสนธิกำลังฝ่าย ปกครองและสาธารณสุขตรวจสอบสถานบันเทิงย่านคลองหกครับ พันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์นะฮะพงธนานะครับ ผู้กำกับการสภ.คลองห้าจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายเสริมวิทย์สมบัตินะครับป้องกันจังหวัดปทุมธานี ว่าที่ร้อยตรีพิชยะนะฮะ เพียรราชนะครับนายอำเภอและฝ่ายความมั่นคงนายอำเภอคลองหลวงนำกำลังเจ้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าที่สาธารณสุขคลองหลวงร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบันเทิงย่านคลองหก ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีหลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้บังคับการภูธรจังหวัดปทุมธานีและผู้กำกับสภ.คลองห้าและนายอำเภอคลองหลวงพร้อมกับพวกตลอดจนเจ้าเจ้าของร้านและหุ้นส่วน ร้าน เช็คอินคลองหก ปล่อยเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้ามาใช้บริการมีการเสพยาเสพติดภายในร้านและ ร้าน ซิกเนเจอร์ กรณีปล่อยให้เปิดร้านเหล้าเกินเวลากฎหมายกำหนดครับเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจเองและฝ่ายปกครอง และผู้เกี่ยวข้องก็มีการตรวจสอบสถานบันเทิงทั้งสองแห่งพบว่าร้านซิกเนเจอร์อยู่ในระหว่างการปิดปรับปรุงแต่ยังไม่มีการตรวจสอบระบบ ป้องกันทางออกฉุกเฉินทางของสถานบันเทิงนะส่วนร้านเช็คอินคลองหกเองเจ้าที่ได้มีการตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนของและตรวจสอบปัสสาวะแก่ผู้เข้าร่วมผู้ให้บริการผู้ใช้บริการในสถานบันเทิงดังกล่าวซึ่งผลการตรวจสอบไม่พบเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนดเข้าให้บริการแต่อย่างใดอีกทั้งตรวจปัสสาวะผู้ให้บริการก็ไม่พบว่าเป็นฉี่สีม่วงอ่า ก็รอดตัวไปนะฮะเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ย พี่อัดเอาข้อมูลมาจากไหนฮะมาร้องเรียนเขาว่าเขาตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลผิดกฎหมายนะพี่อัดนะ ไปดูที่นนทบุรีหน่อย กรณีผู้กำกับนะฮะสภ.บางบัวทองเนี่ยเขาเผยว่ามีวัยรุ่นเองเนี่ยปาระเบิดเขาบอกว่าสอบสวนแล้วจริงๆไม่ใช่ระเบิดครับเป็นประทัดไล่นกครับ จากกรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่น ยกพวกนะฮะปาระเบิดปิงปองในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่แหละกว่าสิบรายนะฮะบุกปาระเบิดในหมู่บ้านภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก่อเหตุมาแล้วสี่ครั้งสร้างความหวาดกลัวเกิดตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าวอนตำรวจเนี่ยช่วยระงับเหตุวันจะเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตครับเบื้องต้นเองเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเองได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากระเบิดที่เขาบอกว่ามาปาเนี่ยเป็นระเบิดปิงปองที่จริงไม่ใช่ ที่จริงแล้วเป็นประทัดยักษ์ไล่นกนะฮะซึ่งการก่อเหตุในครั้งนี้เองก็ได้รับรถความได้รับความเสียหายนะฮะก็เป็นรถของลุงสวยนะฮะแก้วสะแสงอายุ แปดสิบเอ็ด ปีเนี่ยก็ได้รับความเสียหายนะฮะลุงแสงก็บอกว่าจริงๆแกก็อายุเยอะมากแล้วเองแกคงไม่ไปแจ้งคงแจ้งความอะไรหรอก แปดสิบเอ็ด ปีแล้วเนี่ยแต่ก็อยากให้เจ้าที่ตำรวจเองมาตรวจสอบตรวจตราหน่อยในพื้นที่เองเนี่ยจะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนขึ้นนะฮะส่วนด้าน ทางผู้กำกับสภ.บางบัวทองเนี่ยก็เปิดเผยว่าเออไม่ใช่ ระเบิดปิงปองเป็นเพียงประทัดยักษ์ที่เขาใช้จุดไล่นกเท่านั้นเราไปฟังเสียงของเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
เขาก็ประชุมเขามีคน
ก่อนอื่นก่อนอื่นชี้แจงก่อนนะครับ เหตุที่เกิดในบางบัวทองเนี่ยเป็นประทัดนะครับ ไม่ใช่ระเบิด พื้นที่เราเป็นพื้นที่เกษตรกรมีชาวบ้านมักจะลักลอบนำเอาประทัดไล่นก มาใช้ในการเกษตร แล้วก็ไอ้พวกวัยรุ่นพวกเนี้ยก็ไปเอา ตัวประทัดเนี่ยมาขว้างเล่นกันด้วยความคึกคะนอง แต่กลุ่มหมู่บ้านเนี้ยรู้ตัว สี่ห้าคนแล้วเป็นเยาวชนอายุ สิบสามถึงสิบห้า เดี๋ยวเย็นนี้ฝ่ายสืบสวนจะ เอาตัวมาทำประวัติ ใน ถ้าเจอหลักฐาน ที่พอดำเนินคดีได้จะดำเนินคดีถ้าหลักฐานไม่พอเราจะทำประวัติเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเยาวชนทั้งหมด
ครับท่านผู้กำกับยืนยันว่าเป็นประทัดไล่นกนะครับ
ประทัดครับยืนยัน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่เกษตร
ครับ
ครับ
ครับสังเกตว่าการก่อเหตุในลักษณะของการใช้ประทัดไล่นกเนี่ยครับมันมีก่อเหตุต่อเนื่องกันนับเป็นสิบสิบครั้งตรงนี้เราจะมีประสานทางผู้ปกครองยังไงบ้างครับ
เอ่อ ผมคุยกับนายอำเภอในเขตอำเภอบางบัวทองไม่มีการได้รับอนุญาตให้ขาย ประทัด เอ่อแล้วก็ประสานทางอำเภอไทรน้อยที่เป็นเขตข้างเคียง
อ่ะครับท่านผู้ชมครับอ่ะก็จบไปเนี่ยสำหรับส่วนมากวันนี้มีแต่ข่าวตำรวจหมดเลยนะฮะมีแต่เรื่องของตำรวจหมดเลยนะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องที่ไม่ใช่ตำรวจหน่อยเรื่องนี้เรื่องมีการแชร์กันในโลกโซเชียลในเรื่องของศาสตร์ของความเชื่อนะฮะความเชื่อก่อนหน้านี้เมื่อวานเราก็เสนอข่าวลงหน้าหน้าจูนะฮะวันนี้แปลกประหลาดกว่าลงหน้าหน้าจูครับผมก็มีพระอาจารย์อาจารย์หนึ่งอาจารย์โหราศาสตร์นะฮะต้นศรีกรุณนะฮะใช้ประหลัดขิก เจ็ดพันผ้าเจ็ดสีนะฮะเขาบอกเสริมดวงชะตาแต่ก็ ตรงที่แบบแกโอมเนี่ยไปต้องไปดูจริงครับใครดูแล้วก็ต้องต้องหาครับบางคนก็มีความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนี่แหละครับผู้สื่อข่าวก็ลงตรวจสอบนะครับเดินทางไปตรวจสอบบ้านอาจารย์ต้นหรือว่าชื่อจริงว่าอาจารย์พรศิวเทพไหมสกุลนะฮะตั้งอยู่ในซอยสามัคคีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเนี่ย พบเป็นอาคารชั้นเดียวนะภายสำนักก็เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังต่างๆนะฮะจำนวนมากเองซึ่งอาจารย์เองเนี่ยก็ต้อนรับสื่อมวลชนแล้วก็ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเขาบอกว่ารับแก้ดวง เสริมดวงชะตามากว่าห้าปีแล้วนะฮะ ตนเนี่ยจบโหราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และ